เอาตรงประเด็น
ครับ
เข้าประเด็นเลยแล้วกัน
ได้ครับ
คอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้น
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
นะฮะ
Double Trouble
ครับ
Double Trouble ครับผม
เป็นไงบ้างเอ่ยความพร้อมเตรียมไปถึงไหน
เป็นไงบ้าง ความ
ก็จริงๆ ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นคอนคู่ครั้งแรกของผมกับพีพีด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็ จริงๆทำอะไรกันมาเยอะมากเลย แล้วก็ไอคอนคู่นี่ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่ามันจะเกิดแล้วมันก็ไม่ได้เกิดสักทีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ด้วยช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ ออกจาก จบ BKPP Project มาต่างคนก็ต่างไปทำงานเดี่ยวของอะไรกันมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีที่เราจะได้กลับมาทำอะไรด้วยกันในวาระนี้ที่ต่างคนก็ต่างไปเติบโตแล้วก็ทำอะไรกันมาอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นมากเพราะว่าด้วยรูปแบบด้วยสเกลด้วยอะไรเงี้ยครับก็ ผมว่า มันน่าจะมีอะไรใหม่ๆทั้งการเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยของเราแล้วก็การกลับมาเจอกันของผมแล้วก็พีพีแล้วก็รวมถึง part เดี่ยวของแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
แฟนคลับขัดใจว่าทำไมไม่ราชมังไปเลย
อะไรนะฮะ
แฟนคลับขัดใจทำไมไม่ราชมังไปเลย
มันจะมีคนมาเหรอพี่ราชมัง
โอ้ยถ่อมตน
ลองไหมเปลี่ยนสถานที่ดูลองเปลี่ยนสถาน
ลองไหมลองไหมลองเปลี่ยนไหม
อะไรนะฮะ
ที่ดู ลองเปลี่ยนดู
ลองเปลี่ยนดู
ทันไหมทันไหม
เราต้องเปลี่ยนแล้ว
อย่าเลยครับ
<laughs>
อย่าเลยอย่าเลยกลัวผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่ารูปแบบโชว์ ของความเป็นผมกับพีพีอะไรเงี้ยพอเราอยู่ในสถานที่ที่มันเป็น indoor มันก็จะได้ความอบอุ่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่อย่างแฟนๆเขาก็กังวล
ทำไม
คนว่าจะกดบัตรไม่ทัน
ว่าแบบมันเป็นพื้นราบด้วยตัวฮอลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ เดี๋ยวจริงๆแล้วมันจะมีการ set up เรื่อง plan อะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วมันน่าจะมีการทำ slope ขึ้นไปหรือว่าการจัด layout ด้วยจริงๆแล้วพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่มากอะไรเงี้ยครับคิดว่าน่าจะมีการจัดวาง ให้สามารถไปถึงคนได้ทั่วถึงด้วยอะไรเงี้ยครับ
ขอย้อนกลับไปว่าทำไมถึงทิ้งเวลาระยะเวลานานขนาดนี้ถึงจะเพิ่งมีคอนคู่
ผมว่ามันเป็นเรื่องจังหวะและโอกาสจริงๆอะครับหมายถึงว่าตอนนั้นด้วย BKPP Project มันก็ควรจะมีมันก็กำลังจะมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ด้วยโควิดหรือว่าด้วยอะไรต่างๆก็ตามอะไรเงี้ย project ที่มันจบไปมันก็ทำให้เหมือน วาระนั้นมันก็เหมือนผ่านไปแล้วเหมือนกับว่ามันก็ยังไม่มีจังหวะที่มันเหมาะที่จะกลับมาจัดด้วยกันสักทีอะไรเงี้ยรวมถึงต่างคนก็ต่างมี plan เดี่ยวที่มันจ่อรออยู่ด้วยเลยเหมือนกับว่าเราก็เลยสวิตช์ไปทำนั่นทำนี่กันอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวคนคงเบื่อแล้วเจอหน้ากันบ่อยแล้วต้องเว้นแป๊บนึงให้ค่อยกลับมาเจอกันใหม่
คุณพีพีเขาบอกว่าชื่อคอนเสิร์ตเขาเป็นคนคิด
อะไรนะฮะ
ชื่อคอนเสิร์ตเขาเป็นคนคิดครับผม
Double Trouble
ก็ดูเป็นตัวเขาดีนะฮะ
แล้วตัวเราล่ะ
ดูผมเป็นคนแก้ปัญหามากกว่า
อ่ะเดี๋ยว
เอา
เป็น trouble shooter
มีปัญหาอะไรอ่ะ
ใช่เรา
เรามีปัญหาอะไรอ่ะ
อะไรนะฮะ
เป็นสร้างเรื่อง
อะไรนะฮะเขา
เขาบอกเราเป็นช่างเรื่อง
สร้างเรื่องนั้นเป็นคนแก้
ผมเนี่ยคนแก้ปัญหาเลยครับผมเนี่ย ทำงานง่าย
เออ
ได้หมดตามใจเขาหมดเลย
อ่า
ชื่อคอนเสิร์ตผมยังให้เขาตั้งเลยเห็นไหมล่ะ
คือตามใจหมดเลย
ตามใจครับยังไงก็ได้ครับ
แปลว่าถ้าในคอนเสิร์ตนี้พีพีให้บิวกิ้นทำอะไรก็จะทำ
ถ้าผมทำได้นะครับ
แล้ว part talk มันจะเยอะไหมคะแบบความหยุ่มอะไรเงี้ยคนหลายคนว่าเออโชว์เท่าไหร่
มี record ไว้นะ
talk เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ผมว่าจริงๆแล้ว part talk อาจจะเป็นเรื่องของ transition เข้าโชว์มากกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วหมายถึงว่าพอเป็นคอนเสิร์ตคู่เราก็พยายามจะ เน้นไปทางโชว์มากกว่าอะไรเงี้ยทั้งใน part ของโชว์คู่กันโชว์เดี่ยวของแต่ละคนแล้วก็รวมถึงการที่เราก็จะ blend guest บางท่านเข้ามาช่วยเหมือนกับว่าเติมทำให้เคมีมันแสบขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้มี guest list กี่คน
โอ้ จริงๆมีทั้งที่ confirm แล้วกับ
อืม
ทั้งที่เหมือนกับว่ายังไม่ confirm อะไรเงี้ยครับ
ใครอะใครที่ confirm แล้วอะฮะ
ฮะ
ใครอะใครอะ
ฮะ
แง้ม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 อักษรย่อ
โอ้ก็เป็นคนคุ้นคนเคยกันนี่แหละครับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคนคุ้นคนเคย
คนที่เคยทำงานด้วยกัน
อ่า
ใช่
เป็นคำใบ้ได้ไหม
อักษรย่อบสพ
โอ้โห
ฮะ
บสพ
บสพ
มันก็คือ
ไผ่เนาะ
อันเดิมหรือเปล่า
ล้อเล่นล้อเล่นเขามาอยู่แล้วเขาก็มาเป็นโชว์ไดอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ๋อค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ให้กดบัตรใช่ไหมคะหรือว่าไง
ยังครับยังครับ
แล้ววันไหนล่ะซ้อมนิวแล้วอะบอก
บอกนะ
เขา warm นิ้วรอกันแล้ว
เนี่ยเขาไม่ให้บอกเนี่ยคุณการ์ดเขาไม่ให้บอกเนี่ย
ไม่ได้บอก
เออเออ
ใกล้แล้วใช่ไหมใกล้แล้ว
เนี่ย ใกล้แล้วอีกประมาณไม่เกิน เนี่ยไม่กี่เดือนนี่แหละครับ
เออ
อย่างส่วนในของ
ใช่ครับ
line up
เร็วๆนี้เหรอ
ในส่วนของ line up หรือ part โชว์หรือว่าอะไรเงี้ยลงตัวหมดหรือยังพี่กิ้น
ก็จริงๆแล้วโครงใหญ่ค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับหมายถึงว่าเรื่องของฟังก์ชันโชว์ว่า โชว์คู่ของเรามันจะมี part ไหนบ้างแล้วก็หมายถึงว่าฟังก์ชันของโชว์มันจะเป็นยังไงบ้างรวมถึง part เดี่ยวของแต่ละคนรวมถึง part ที่เราจะเอา guest เข้ามาแทรกตรงไหนหรือว่ามันจะมี บอกว่าโครงสร้างโชว์มันเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมว่าค่อนข้างเกือบจะนิ่งแล้วแต่หมายถึงว่าหลังจากนี้มันเป็นเรื่องของ detail การทำ scene ในนั้นและว่าจะทำยังไงให้มันออกมาตอบโจทย์ฟังก์ชันที่วางไว้นะครับ
คิดไหมคะว่าจะตีกันไหมคะ
เออ
ไอ้นะฮะ
หยุมหยุม
ยม
ผมเกิดมานะพี่ผมนะไม่เคยตีกับใครเลยนะ
เอาละ เอาละ
ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
เอาละ
เป็นคนที่ฮะ เป็นคนที่แบบรักความสงบแล้วก็รักสันติที่สุดแล้ว
อ่า
ใช
เพราะล่าสุดพี่เห็นบิวกิ้นไปตีกับไอจีแล้ว
่ อ๋อใช่
<laughs>
คือผมมา schedule ไว้ใช่ไหมแล้วมันก็อ้าวถ่ายไปรูปสุดท้ายมันกลายเป็นรูปดำมืดเฉยเลย
เออ เออ
แล้วมันก็ลงไปจะเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะมันก็ไปแล้วอาจจะลบก็เดี๋ยว
ก็อะไรอยู่
อัลกอริทึมเสียอีกเราก็เลยลงเติมไปเลยอีกรูปหนึ่ง
คือ
กลายเป็นอัลกอริทึมเสียหมดเลยทั้งสองโพสต์
คือไม่เคยตีกับใครเลย
ไม่เคยตีกับใครเลยครับพี่รักสงบ
รักสงบ
แต่ถึงรบเราไม่ขลาดเราคนไทยฮะ
อ่า
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือวันนี้เจอไม่เจอนานบิวกิ้นผอมลงไปเยอะมาก
ดูผอมดูหน้า
ผอม
ทำงานเยอะเหรอ
จอ
ลง
คะ
ก็ จริงๆช่วงนี้ทำงานไม่ค่อยเยอะครับทำงานไม่ค่อยเยอะก็เลยไม่ค่อยเจอใคร
ไม่
เศรษฐกิจก็ไม่ดีช่วงนี้
เศร้าเหรอนี่เศร้าเหรอ
ไม่เรื่องรูปร่างรูปร่าง
ก็
ตอบแบบ
ดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพฮะก็
เออ มันหรือว่าเป็นเพราะว่าตอนนั้นลดน้ำหนักแล้วมันไม่กลับมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันกลับขึ้นมาแล้วอันนี้คือดึงลงมาใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ สาเหตุที่ต้องดึงลงเพราะว่า
ก็
เรามีโปรเจกต์อะไร เอาละเอาละ
หลาย
ฮะ
เอาละเอาละ
คนบอกว่าหุ่นคุณดีขึ้นมากอะค่ะ
อ๋อ <laughs> ตอนนี้ผม คอนเสิร์ตใช่ผมงานคอนเสิร์ต
อ่า จริงเหรอ
จริงจริง
แต่เห็นบอกว่าจะมีแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
มีเซอร์ไพรส์ก็มีตลอดทั้งปีแล้วฮะก็คิดว่า ไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตปีนี้นะก็คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่เกินเนี่ยไม่กี่เดือนนี้มันก็จะมีอะไรแบบมาบอกเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนได้แบบตื่นเต้นกันไปเรื่อยตลอดทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ซีรีส์คู่เหรอ
อะไรนะฮะ
ซีรีส์คู่กันเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เออบอกงี้เลยเหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้เลยอะ
ถ้าเธอไม่มีพิรุธอะมันจะไม่
เลิกลักอยู่นะ
ผม
เป็นไร
พี่อย่าจี้ผมดิ คือผมก็ทำงานไปผมก็
เออ
อะไรอย่างงี้ไงอ่ะ
เออ
เพราะว่าหลาย
พูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เออ
เพราะหลายคนบอกว่าเออแบบดูเหมือนกินฟิตหุ่น
เศรษฐกิจมันไม่ดีครับพี่ช่วงเนี้ยผม
เออ
อืม
เกี่ยวอะไรกับ
ไม่
ก็
ทำงานทุกวันนะ
firm ขึ้นนะ
ไม่มีงานไม่มีอะไรผมก็
คะตอนนี้
ไม่มีอะไรกิน
กินแกลบกินอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยผอมลง
ใช
เอาไหนบอกเป็นมดก่อนเป็นมดงานตัวเล็ก
่ เป็นมดงานแต่ทุกวันนี้พอไม่มีงานก็หาเช้าไม่ได้ค่ำก็ไม่ได้กินนะฮะ
น่าสงสาร
ใช่
เรื่องสงสาร
เนาะ
น่า
อ่ะ
พูดไปเรื่อยละ
สงสาร
แต่ได้ข่าวคิวแน่นทุกวันนะคะ
ไปเรื่อยละ
ๆเออ
อะไรนะ
ได้ข่าวคิวแน่นทุกวันนะเราไม่มีงาน
งานซ้อมพี่ซ้อมนั่นซ้อมคอนเสิร์ตเนี่ยฮะใช่
เอาล่าสุดเพิ่งเปิดช่อง YouTube คู่กันคือยังไงคะ
ครับก็จริงๆแล้วผมว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นของตัวโปรเจกต์ คู่นี้แหละที่เรากำลังอาจจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่ามันก็อาจจะมี อะไรคู่กันอีกอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่มันอยู่ในโปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์ของ Billkin and ppkritt DoubleTrouble เนี่ยที่มันก็จะค่อยๆมาระหว่างทางหรือว่าหลังจากนั้นอีกอะไรเงี้ยครับ
เราก็เลยอยากจะบอกเล่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบคอนเทนต์คู่เดี๋ยวจะไปลงช่องบิวกิ้นจะไปลงช่องพีพีเดี๋ยวก็จะเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงไปลงช่องคนนึงอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเราก็ทำช่องใหม่เลยครับ
อ่า ช่องเดียวไปเลย
กินขอย้อนกลับนิดนึงค่ะว่าจริงๆน้ำหนักลดลงไปเยอะไหมน้ำหนัก
คิดกลับมากับ มันผอมลงเยอะแค่ไหน
อะไรนะครับ
ลดลงไปเยอะ
เออตอบไปยัง
ลดลงเยอะ
ไหม
อันนี้ตอบไปยังเมื่อกี้
แค่ไหน
น้ำหนักลงไป
เออ
ยังไม่ได้
นี่คือตอบไปยัง
เออยัง
ตอบเลย
ครับเมื่อกี้
ไม่ตอบเลยว่า
น้ำหนักลดเยอะไหมคะ
น้ำหนัก
เออลงไปเยอะแค่ไหน
firm ขึ้นพอ
อ๋อลง น่าจะประมาณ 4-5 โลอะไรเงี้ยครับไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมากครับ
ซึ่งเป็นความตั้งใจที่จะอยู่
ตั้งใจครับตั้งใจ
แปลว่าชอบน้ำหนักของเราในช่วงนี้
ก็ มันก็จะเป็นช่วงๆบางช่วงเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะดั้มลงมาบางช่วงก็จะอยากรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะเอากลับขึ้นไปอะไรเงี้ยครับเป็นแบบแล้วแต่อารมณ์ครับ
ตอนนี้พอหรือยังหรือจะลดอีก
ประมาณนี้พอแล้วครับผมประมาณนี้อะไรเงี้ย
แต่เป็นความตั้งใจใช่ไหมคะคือการลดน้ำหนักไม่ได้แบบเพราะว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยไม่สบายหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเออ
ตั้งใจครับ สบายดีใช่
เอ อ
สบายดีครับใช่
อันนี้คือเรียกซิกแพคเหรอคะ
ก็แข็งๆอยู่บ้างอะ
ไหนนะไหนอะไม่เห็นเห็นเลยอะ
ไหนขอดูหน่อย
ไม่ได้เดี๋ยวคอนเสิร์ตครับผม
แสดงว่าบอก
อ๋อจะลงไป
แปลว่าในคอนเสิร์ต
กันนะว่า
ถึงกัน
ไม่
คอนเสิร์ตได้เห็น
เฉลยแล้ว
คอนเสิร์ตเดี๋ยวจะซื้อบัตรด้วยนะครับผมทุกคน
แสดงว่าพร้อมโชว์ในคอนเสิร์ต
เฉลยแล้วจบ
โอ้ยยังครับยังครับผมเป็นคนขี้อายครับ
โอเค
หลายคนคาดหวังแล้วนะ
เออ
พีพีดีกว่าพีพีซิกแพคอย่างนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวไปพี่พีพีถอดเสื้อ
แล้ว รู้ได้ไง
อะไรนะฮะ
รู้ได้ยังไงครับ
ก็เขาชอบถ่ายรูปโป๊ๆลง IG เขาก็ทุกคนก็เห็นใช่ไหมล่ะ
จริงเหรอ
จริงนี่ตอนนี้เขาก็ไปเป็น global star อยู่ต่างประเทศแล้วผมก็
เห็นเขาเดินเปล่าเห็นเขาเดิน
เออ
เขาเดินแบบ
แบบเปล่า
เห็น
ยาก
เออ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างโอเคไหม
พีพีน่าสงสารพีพี
เออ
ให้เขียน
ไม่กลัวพีพีเอาคืนเหรอคะ
ให้เขียนการเดินของเขานะ
เออ
เวลาเขาออกมาเดี๋ยวพีพีเอาคืนแล้วเนี่ยไปรอเขา
อะไรนะฮะ พีพีเขาก็เตรียมตัวจะทำร้ายจิตใจผมอยู่ตลอดเวลาแล้วล่ะ
อ๋อ
ได้
โดนทำร้ายบ่อยเหรอ
ประจำเลยครับพี่
อ๋อ
อ่ะโอเคฝากคอนเสิร์ตเธอก่อนดี
ว่าไง
อ่ะฝากคอนเสิร์ตฝากคอนเสิร์ต
กว่าพี่เดี๋ยวคอนเสิร์ตจะไม่ตีกันละ
ให้รอกดบัตรให้รอกดบัตร
ครับผมก็สำหรับคอนเสิร์ตนะครับ Billkin and ppkritt นะครับ DoubleTroubleConcert นะจริงๆตอนนี้ก็เริ่มจะแบบ hint อะไรมาเรื่อยๆระหว่างทางแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมรวมถึงทุกคนก็น่าจะ get vibe หรือว่าธีมของคอนเสิร์ตมากขึ้นว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับทาง ทั้งโซเชียลมีเดียของ Billkin Entertainment แล้วก็ ppkritt Entertainment นะครับแล้วก็ฝากติดตาม
ค่ะ
Billkin and ppkritt Official ด้วยซึ่งก็จะมีอะไรที่ หวังว่าทุกคนจะตื่นเต้นแล้วก็ชื่นชอบออกมาเรื่อยๆระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงคอนเสิร์ตหรือว่าหลังจากนั้นด้วยนะครับ
อ่า
อ่ะฝากหนังบ้างเพราะว่าแฟนๆต่างประเทศเยอะฝากเป็น
ภาษาอังกฤษเลยค่ะ
inter fan นิดนึง
แล้วคิดว่า
inter fan เลย
ฝากแล้วฝากทุกคนเลยเหรอ
ในฐานะ global คนหนึ่ง
inter fan เลย inter fan เลยตะกี้
อ่าทีละภาษาเลยค่ะ
ขอบคุณคนไทยก่อน
ขอบคุณคนไทยครับได้ครับก็จริงๆ อย่างที่ผมบอกเลยผมดีใจมากที่เหมือนกับว่ามีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะผมว่า มันเป็นความโชคดีของผมจริงๆที่หมายถึงว่า ทางพี่พัฒน์แล้วก็ GDH รวมถึงทีมงานหลายๆคนอะไรเงี้ยเขาอยากจะให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยผมว่า ผมมาในไทม์ไลน์แบบแทบจะเลยครึ่งทางของงานนี้มาแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ละทีมงานหลายๆคนทีมงานทุกฝ่ายเขาเตรียมงานกันมาเขียนบทกันมาหลายปีมากๆอะไรเงี้ยดีใจที่เขา เชื่อใจผมแล้วก็เห็นศักยภาพในตัวเราให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอของหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเราก็มีโอกาสได้ออกไปเล่าเป็นเหมือนคนเบื้องหน้าออกไปเล่าอะไรเงี้ยแต่ก็จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จ ด้วยความสามารถแล้วก็ศักยภาพของคนอีกไม่รู้กี่ร้อยคนตั้งแต่คนทำ pre-pro คนเขียนบทคนถ่ายทำจนถึง post production อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็รวมถึงทีม GDH ด้วยนะครับทีมโปรโมทด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากผมดีใจมากแล้วขอเป็นตัวแทนขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนภาพยนตร์ไทยเล็กๆนะครับหลานม่าแล้วก็ทำให้ตอนนี้เราก็มีโอกาสได้ไปสู่ต่างประเทศมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝาก inter fan
inter fan หน่อยค่ะ
inter fan
ให้ ฝากว่า
Thank you Thank you
ให้ติอ่านขอบคุณ
ฝากขอบคุณกับ
ตอนนี้รับหนัง
อ๋อ
การตอบรับแล้วก็อย่าลืมไปดูหลานม่ากัน
ต่างประเทศเออ
ได้ครับ And so now Lanmah is currently entering many cinema in many countries, so I hope that you guys gonna have an opportunity to watch this movie and enjoy the story that we all try to communicate, and hope you guys gonna enjoy it, and one day hope that I will have an opportunity to see you all ครับ
Thank you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 